สวัสดีค่ะ แก่งกระจานพาราไดซ์รีสอร์ทยินดีต้อนรับ
สวัสดีค่ะ
ซับกันยอนทราเวลซับกัญญากรซับกัญญากรทราเวลนะคะนำทีมโดยคุณ X แล้วก็คุณเจนค่ะ ไม่เหนื่อยเนาะ
ไม่เหนื่อยค่ะ
ใช่ไม่เหนื่อยค่ะ
บริการไม่ดีค่ะ เลยมาที่นี่บ่อย
เป็นยังไงคะกับ บรรยากาศรอบนี้
รอบนี้
รอบนี้เป็นยังไงมั่ง
มีอะไรเพิ่มเติมแตกต่าง
เยอะเลยนะ
อ่า
จ้ะ
ก็กำไรของพวกคุณนั่นแหละ
จริงๆ
ใช่ก็กำไรของพวกคุณนี่แหละ ที่คุณมาทิ้งร่องรอยความเจริญที่นี่
อันนั้นอันนั้นแอร์ของทรัพย์กัญญากรใช่ไหมครับ
นั่นแหละนั่นแหละทั้งหมดนี่แหละค่ะ เรายังไม่ได้เอากำไรของคุณไปใช้เลย เอามาเนี่ยปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้ลูกค้ามาแล้วได้มาอีกแล้วเป็นไงคะกับเครื่องดื่มต้อน
อร่อยค่ะหวานสดชื่นมากเลยค่ะอากาศร้อนๆอันนี้กินเร็วจริงแล้ว
ใช่ใช่
อันนี้มาแต่หิ้วกระเป๋าให้ลูกค้าอยู่
ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันตอนต่อไปในค่ำคืนนี้นะคะ กับซับกัญญากรทราเวลที่แก่งกระจานพาราไดซ์รีสอร์ทค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ